นี่คือร็อกกี้ ลูกสุนัขวัยเพียง ห้า เดือน แต่สิ่งที่เขาทำไว้ทำให้ผู้คนทั้งหมู่บ้านไม่มีวันลืม เช้ามืดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สายฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาที่หมู่บ้านซิยาถี รัฐอุตราขัณฑ์ ประเทศอินเดีย ทุกคนยังคงหลับไหล ยกเว้นเจ้าร็อกกี้ มันเริ่มเห่าลั่น เสียงเห่าของลูกสุนัขตัวเล็กๆ กลายเป็นเสียงปลุกชีวิตของทั้งหมู่บ้าน ลลิตกุมาร เจ้าของของร็อกกี้บอกว่า ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเห่าแปลกๆของหมา มันเหมือนพยายามจะเตือนผมอะไรบางอย่าง ผมรีบลงไปดู แล้วก็เห็นผนังบ้านมีรอยร้าวใหญ่มาก น้ำกำลังทะลักเข้ามา แค่ไม่กี่นาที บ้านหลายหลังจะถล่มลงจากดินถล่ม แต่เพราะเสียงเตือนของร็อกกี้ ลลิตจึงรีบไปปลุกเพื่อนบ้านทันเวลา ชาวบ้าน หกสิบเจ็ด คนจาก ยี่สิบสอง ครอบครัว หนีออกจากบ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วแล้วเสียงคำรามของดินถล่มก็มาเยือนจริงๆ บ้านนับสิบถูกกวาดหายไปในพริบตา แม่ลลิตจะอุ้มเจ้าร็อกกี้หนีไปด้วย แต่เจ้าหมาน้อยกลับถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตา ทั้งหมู่บ้านออกตามหา จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น มีคนไปพบร็อกกี้ติดอยู่ในพุ่มไม้ห่างจากหมู่บ้านเกือบ สาม กิโลเมตร อ่อนแรงแต่ยังมีลมหายใจ วันนี้ร็อกกี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่มันคือฮีโร่ คือผู้พิทักษ์ที่ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ไว้ทั้งหมู่บ้าน ลูกหมาตัวน้อยที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองได้ทำเรื่องยิ่งใหญ่แค่ไหน